สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิทธิพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้เราอยู่ในหัวข้อดอลลาร์แข็งค่าในสถานการณ์เงินเฟ้อกระทบ fund flow อย่างไรครับ ที่ไปที่มาเนื่องจากศุกร์ที่แล้วเราพูดถึงว่าประเด็นเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยสูงสุดเลยในรอบ 31 ปีมันจะกระทบหุ้นไทยอย่างไรเสร็จแล้วเนี่ยผมบอกว่ามันจะมีกรณีที่เงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยส่งผลแย่กับหุ้นไทยนะ คราวนี้พอเราพูดถึง fund flow โลกเนี่ยมันมีประเด็นหนึ่งที่ผม ทำสีไว้ก็คือว่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น เสร็จแล้วก็เราก็ทำนายไปว่าเอ้ยถ้าเกิดเคสนี้ย้ำนะครับจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการคิดที่ดีคือเราคิดว่ามันอาจจะเกิดเคสใดได้บ้างเสร็จแล้วเราคิดวิธีการรับมือกับแต่ละเคสได้เนี่ยผมว่ามันจะดีที่สุดคือการวางแผนล่วงหน้านะครับวันนี้ในส่วนของการลงทุนแบบ fund flow เนี่ยผมพามาดู อีกผลกระทบหนึ่งซึ่ง อาจจะออกได้อีก 2-3 หน้านิดนึงนะครับซึ่งมีจุดที่น่าสนใจคืออย่างนี้เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น ส่งผลให้เงินเฟ้อจากสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยอาจจะปรับตัวเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้ นะครับเพราะว่าสินค้าโภคภัณฑ์ตรงเนี้ยมันไปสัมพันธ์กับ demand แล้วก็ supply นะครับคราวนี้เดี๋ยวผมให้ดู US ดอลลาร์ก่อนอันนี้ dollar index เนี่ยแข็งค่าขึ้นนะครับ new high เลยแหละถ้าถามในรอบนี้ประมาณตั้งแต่ปี ตั้งแต่เดือนสิงหาปีที่แล้วดีกว่าถือว่า new high ตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วแล้วก็ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นตลอดนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับการที่เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นสหรัฐเนี่ยมันมองในมิติที่เป็นบวกได้เหมือนกันเพราะว่าแสดงว่าเงินมัน flow ใช่ป่ะเงินมันหมุนมันไม่เงินฝืดนี่คือคนไม่ค่อยใช้เงิน มันก็อาจจะมีมิติที่ไม่ดีพอฝืดไปนานๆสุดท้ายแล้วพอตอนจะเกิดวิกฤตมันก็เฟ้อนะ แต่ในกรณีที่เกิดเงินเฟ้อแล้วมองว่าเงินเฟ้อน่าจะเกิดแค่ชั่วคราวหมายความว่าเกิดจากสินค้าโภคภัณฑ์รอบนี้มันปรับตัวเพิ่มขึ้นตาม demand supply เพราะว่า supply shock ดีกว่านะครับ supply ขาดตลาดแต่ demand เนี่ยฟื้นตัวจากการเปิดเมือง การกลับมาบริโภคปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ทำราคาสินค้าโภคภัณฑ์คราวนี้ผมมาให้ดูเคสนี้ครับถ้าราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยนะครับแล้วก็ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอย่างนี้นะแล้วมันเกิด pattern ที่สุดท้ายแล้วทำให้สินค้าโภคภัณฑ์ปรับตัวเพิ่มขึ้น เพราะว่า demand ยังมากกว่า supply อยู่ดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นไปด้วยเสร็จแล้วราคาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปด้วยเคสเนี่ยประเทศส่วนใหญ่เสียประโยชน์อันนี้คือเคสเนี่ย เป็นเคสที่เล่าให้ฟังต่อจากศุกร์ที่แล้ว แต่ในกรณีที่ถ้าเกิดว่า demand กับ supply เนี่ย หมายความว่า demand มากกว่า supply หรือพอๆกับ supply ไม่เยอะแต่ในขณะที่ ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น demand มากกว่า supply ไม่เยอะ ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ก็จะทรงๆแต่เคสเนี่ยสหรัฐได้เปรียบประเทศอื่น สหรัฐได้เปรียบประเทศอื่นเคสแรกถ้าเราคิดง่ายๆแสดงว่าหุ้นอาจจะลงในหลายๆประเทศ สมมุตินะอาจจะพักฐานในหลายๆประเทศ แต่ถ้าเป็นเคสเนี้ยแสดงว่า หุ้นสหรัฐอาจจะยังปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่เพราะอะไรทำไมถึงบอกว่าได้เปรียบเราคิดง่ายๆว่าสหรัฐเนี่ย เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นใช่ไหมครับแล้วราคาสินค้าโภคภัณฑ์ก็ ยังไงดีราคาสินค้าโภคภัณฑ์อาจจะลงนิดนึงอาจจะทรงๆแต่ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่า ดอลลาร์ได้เปรียบคือใช้เงินดอลลาร์ซื้อ ซื้อสินค้าโภคภัณฑ์ได้มากขึ้น อยู่ประเทศเดียวแต่ในขณะที่สมมตินะประเทศอื่นน่ะเงินบาทเขาอะ อ่อนค่าเทียบกับสหรัฐ แต่ว่าประเทศอื่นน่ะยังต้องจ่ายซื้อน้ำมันแพงต่อไปเพราะว่าราคาสินค้าโภคภัณฑ์มันไปผูกกับดอลลาร์เข้าใจไหม มันเคสเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อย win เท่าไหร่คือสหรัฐได้เปรียบกว่าประเทศอื่นแต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่แย่นะเขาก็ซื้อสินค้าโภคภัณฑ์ระดับหนึ่งคือราคามันคงที่ถูกไหมแต่ประเทศอื่นแย่กว่าคราวนี้พอสหรัฐดีกว่าประเทศอื่นแย่กว่าในเชิงเปรียบเทียบในการลงทุนมันกลายเป็นว่า credit term อ่ะมันก็ไปหวยก็ไปออกที่สหรัฐอีกทีนึงนึกออกไหม คือการว่าเศรษฐกิจสหรัฐแข็งแรงกว่าประเทศอื่นจากความได้เปรียบตรงนี้แล้วมันก็ทำให้การลงทุนในสหรัฐก็ดีเงินดอลลาร์ยังแข็งค่าก็ดีเงินมันก็ไม่ไหลออกอ่ะมันก็เป็นเรื่องดีสหรัฐก็เลยได้เปรียบประเทศอื่นเคสนี้ มันจะมีอีกเคสหนึ่งซึ่งเป็นเคสที่ทุกประเทศได้ประโยชน์คือเคสล่าง ทุกประเทศได้ประโยชน์ก็คือ ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นไปเรื่อยในอีกมิติหนึ่งนะถ้าดอลลาร์แข็งค่าขึ้นไปเรื่อยๆในอีกมิติหนึ่งถ้าเกิดว่า demand พอๆกับ supply เหมือนเดิมอ่ะ บางครั้งราคาสินค้าโภคภัณฑ์อาจจะต้องยอมปรับตัวลดลงนะ <coughs> เพราะว่าดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมันเหมือนเป็นการเปรียบเทียบอ่ะ การที่สหรัฐทำให้ตัวเองแข็งค่าขึ้นก็มีข้อดีมันก็ทำให้เขามีอำนาจ ซื้อมากขึ้นถูกไหมเขาอาจจะ ก็ซื้อสินค้าโภคภัณฑ์ได้ในราคา เท่าเดิมแต่ได้สินค้าโภคภัณฑ์มากขึ้นหรือราคาสินค้าโภคภัณฑ์ลดลงนั่นเองเพราะราคาสินค้าโภคภัณฑ์เทียบกับ ดอลลาร์ เคสเนี้ยทุกประเทศได้ประโยชน์แสดงว่าไอ้ปัญหาที่เรากังวลเงินเฟ้อเนี่ย อาจจะลดลง คราวนี้มาดูตรงนี้ก่อน คราวนี้ตอนนี้อย่างที่บอกว่าเงินเนี่ย มันอยู่ฟากของสกุลดอลลาร์กับยูโรใช่ไหมแล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์แล้วเราบอกว่าไอ้ตัวแปรเงินเฟ้อก็ดีไอ้สถานการณ์ตรงนี้มันจะเป็นตัวชี้วัดว่าเงินน่ะมันจะพลิกฝั่งไหมหมายความว่าพลิกฝั่งไปตลาดหุ้นในประเทศที่กำลังพัฒนาหรือทองคำสกุลเงินหลักหรือสินทรัพย์ทางเลือกอย่างบิตคอยน์ไหม นะครับ ซึ่ง ได้ลุ้น นะครับถามว่า fund flow อย่างไรก็ต้องพอเราก็ต้องไปดู template ตัวนี้นะครับใครที่ใช้ตัว Stock Pick Up ไปดู Global Flow นะครับ Global Flow เนี่ยก็เป็น กองทุนดีกว่านะซึ่งผม ลงทุนอยู่ด้วยแล้วก็ใช้ติดตามแบบ Fund Flow ด้วยนะครับ ก็ให้ดูว่าในส่วนของหุ้นยุโรปเนี่ย New High สังเกตหุ้นยุโรป New High นะครับหุ้นสหรัฐใน New High มาพักฐานบ้างนะครับ หุ้นจีนเนี่ยออกหน้า sideway ซะแล้ว healthcare เนี่ยลงมาปรับฐานใหญ่นะครับแต่ว่าหุ้นเทคโนโลยียังปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่แต่ว่าเริ่มทรงๆจะเห็นว่าตอนนี้เงินน่ะมันยังดีดกลับอยู่ในสหรัฐเพราะว่าเงินดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น คราวนี้ ถ้าถามว่าแล้วเราควรจะ action อย่างไร ตอนนี้ fund flow ตอนนี้สะท้อนว่ายังอยู่ พอดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเงินเฟ้อก็รอลุ้นว่าเดี๋ยวมันจะ down ลงไหมราคาสินค้าโภคภัณฑ์จะลงไหมถ้าเกิดสินค้าโภคภัณฑ์ลงใช่ไหมแสดงว่าเงินยังอยู่กับฝั่งซ้าย แสดงว่าไอ้ฝั่งขวาที่เรา invest ไว้อะ เราก็อาจจะต้องขายบ้างทำกำไรบ้างแต่ระยะยาวผมเล่าให้ฟังนี้ก่อนแต่ระยะยาวไม่มีทางที่ การที่พิมพ์เงินมหาศาลแล้วจะไม่เกิดเงินเฟ้อเลยนะผมแค่จะบอกพวกเราว่า ของบางอย่างมันผมมองแค่ว่าในระยะยาวมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละแต่เราไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นการบริหารความเสี่ยงอ่ะมันเป็นเรื่องสำคัญหมายความว่า เราได้กำไรบ้างเราก็ขายบ้างเราก็จะไม่ได้ตะพึดตะพือถือไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็กลับมาที่ ขออนุญาตสักนิดหนึ่งพอกลับมาใน eFinGo รอบที่แล้วเนี่ยเราซื้อไป 28,286 บาทไม้สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องขายแล้วครับพี่น้อง <laughs> เราก็ขายเลยเราก็ขายราคา 28,772 28,772 นะแต่ขายเนี่ยสังเกตนะส่วนใหญ่ผมจะขายแค่ครึ่งเดียว เสมอ ย้ำสังเกตไหม ที่ผ่านมาเนี่ยผมซื้อแล้วก็ขายซื้อแล้วก็ขายซื้อแล้วก็ขายแต่ส่วนใหญ่จะขายออกครึ่งหนึ่งเสมอเพราะอะไร เพราะว่าเรามองว่าเราใช้ทองคำอ่ะเป็นประกันเพื่อ ถ้าเกิดว่าปัญหาคือเราไม่รู้ว่าวิกฤตจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ bubble เกิดขึ้นเมื่อไหร่ราคาทองคำน่าจะดีดเลยเหมือนตัวเลขเงินเฟ้อประกาศปุ๊บเนี่ยราคาทองคำดีดเลย แล้วมันยังมีโอกาสที่เงินมันอาจจะไม่ได้เฟ้อจากสินค้าโภคภัณฑ์ผมกำลังจะบอกพวกเราอย่างนี้มันมีโอกาสที่ไอ้เงิน QE ที่เราพิมพ์มาเนี่ยมันจะเฟ้อจากตัวของมันเองจากการพิมพ์เงินซึ่งมันไหลเข้ามาในระบบหมุนเวียนเศรษฐกิจจริงบ้างแล้วบางส่วนจากการอัดฉีดแต่มันมีโอกาสที่จะล้นไหลออกมาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต่างหากที่เรากังวลเราก็ป้องกันตรงนี้ด้วยไม่ใช่ว่าเรามองว่าสินค้าโภคภัณฑ์รอบเนี้ยมันขึ้นจากสินค้า commodity อย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นรอบนี้เราจะขายด้วยแล้วงั้นเราก็ต้องขายก่อนที่จะเสียราคานะครับ77ฟ้าบขายเลย ก็ขายครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ แชป ขายเรียบร้อยพอขายเสร็จปุ๊บเนี่ย เรากลับมาดูกราฟเทคนิคของราคาทองคำนิดนึงราคาทองคำเนี่ยพอเราขายไปแล้วเนี่ยแต่ว่าอันนี้ผมดู Gold Future นะขายไปแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องย่อ เรียกได้ว่าถ้าราคาทองคำย่อในช่วงที่ดอลลาร์แข็งค่าตอนเนี้ย แล้วทำให้คนเชื่ออย่างเงี้ย ถ้าย่อลงมายังไงเราก็ต้องซื้อคืนนะคือไม่ซื้อคืนเนี่ยไม่ได้เลยเพราะว่าทองคำอยู่ในโมเมนตัมแนวโน้มขาขึ้นยังไงขายไปแล้วเนี่ย 27,000 โอ้ขายพอดีเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวบันทึกราคาขายก่อน ขาย 27,772 นะครับ บันทึก สถิติไว้ก่อนเนี่ยแล้วก็ผมก็จะตั้งซื้อคือขายไป 28,772 ใช่ไหมตั้งซื้อ 28,500 ตั้งซื้อไว้เลย คือถ้าเกิดว่าลงมาเมื่อไหร่ก็ซื้ออีกอ่ะ 28,500 28,500 ลงมาเมื่อไหร่ก็ซื้ออีก นะครับอันนี้ก็เลยต้องตั้งวันหมดอายุนานหน่อย เพราะว่า ตั้งไปถึงสิ้นเดือน ธันวาเลยทีเดียว <laughs> ต้อง ไม่รู้แหละ ตั้งไปก่อน โอเค ตั้งรอซื้อไปเรียบร้อยแล้ว คือถ้าย่อมาก็รับคืนก็เหมือนกับ short against port แล้วก็ซื้อของเพิ่มไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ทำแล้วสังเกตว่าจริงๆไม่ใช่แค่ราคาทองคำที่ปรับฐานนะ จริงๆราคาบิตคอยก็ปรับฐานนะครับ แล้วพอเรามาดูตัว global flow เราก็จะเห็นว่ากลายเป็นสินทรัพย์ฝั่งซ้ายกลับไป strong อยู่ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกผมซื้อกองทุนพวก NASDAQ ไว้เนี่ยผมคงไม่ซื้อเพิ่มเหมือนกันนะ เพราะว่ากังวลความเสี่ยง แต่ถ้าเกิดว่ามันมีแนวโน้มย่อตัวหรืออะไรเนี้ยอาจจะพิจารณาอีกทีนะครับอ่ะปัจจุบันนะเรา take action แสดงว่าสรุปว่าระยะสั้นอ่ะผมว่าสินทรัพย์ถ้าดอลลาร์ยังแข็งค่าขึ้นไปอย่างนี้ เสร็จแล้วเราดูว่าถ้า commodity เนี่ยเกิดกลับมาทรงตัวหรือว่าปรับตัวลดลงเนี่ยแสดงว่ามันจะคือผมตอนนี้สังเกตว่า commodity คือซ้ายบนนะแล้วเขาลงมาแล้วเขาปรับตัวเพิ่มขึ้นเหมือนราคาจะทรงๆอ่ะผมก็เลยคิดว่ามันมีโอกาสจะไปออกตรงกลางกลายเป็นว่าสหรัฐได้เปรียบประเทศอื่นเพราะงั้นสินทรัพย์ที่อยู่ในสหรัฐน่าจะดีหมายความว่าสิ่งใดที่สินทรัพย์ในสหรัฐที่ผมถืออยู่ผมถือต่อไปนะครับนะครับแต่ว่าสินทรัพย์ฝั่งขวามือพวกนี้ผมจะขายทำกำไรบ้างผมจะขายทำกำไรบ้างย้ำว่าแค่ขายทำกำไรบ้างนะครับก็ทำไป take action ให้ดูแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ฝากสักนิดนึงนะครับสำหรับแฟนคลับที่ฟังกันสม่ำเสมอก็เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เจอกันนะสำหรับใครที่ลงเรียนคอร์สออนไลน์แล้วนะครับตัววิชา Money Management ก็ขอบคุณมากนะครับที่ลงเรียนกันปีหนึ่งสอนสด1ครั้ง <laughs> นะครับแต่ใครที่ไม่สะดวกเรียนสดก็ดูย้อนหลังได้นะครับตลอดอายุเลยจนกว่า Facebook จะให้ยกเลิกให้บริการกลุ่มปิดอะนะครับเราก็ใช้วิธีการนี้แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงก็เจอกันวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับสำหรับใครที่สนใจเรียนก็เรียนเพิ่มเติมวิชา Money Management สำหรับผมก็คือเอาง่ายๆมันเป็นวิชาที่สัดส่วนที่พอดีนะครับเป็นวิชาที่จำเป็นต่อการลงทุนให้เป็นอาชีพนะครับแล้วมันจะช่วยลดโอกาสแพ้แล้วเพิ่มโอกาสชนะนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นที่พวกเราดูเนี่ยรากฐานที่ผมซื้อขายทองคำซื้อขายเงี้ยตรงเนี้ยก็เป็นการประยุกต์ใช้วิชา Money Management นะครับสำหรับใครที่เรียนพวกกลยุทธ์ pricing zone มาแล้วเนี่ยก็คือการลากฐานมาใช้นะครับสังเกตว่ามันก็จะมีการขายทำกำไรระยะสั้นบ้างสะสมไปบ้างนะครับกระจายเฉลี่ยสังเกตว่ารากฐานมันก็จะมาจากวิธีการคิดคล้ายๆต่างชาติเหมือนกันมีการทยอยซื้อมีการทยอยขายความรู้ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ผมตกผลึกแหละจากการศึกษาต่างชาตินะครับแล้วก็ฟังของคุณเลดาริโอนะครับอะไรพวกเนี้ยซึ่งสำหรับผมก็คิดว่าดีนะครับมันก็เป็นประโยชน์ที่เราเข้าใจนะครับก็มาเรียนกันผมก็จะ apply ให้ดูว่าวิธีการใช้มันยังไงโดยส่วนตัวผมเหมือนเดิมนะจริงๆวิชา Money Management เนี่ยมันใช้ได้ทุกๆอย่างอยู่ที่ว่าคุณเข้าใจมันมากน้อยแค่ทุกๆอย่างที่มีความไม่แน่นอนอ่ะไม่ 100% วิชา Money Management ใช้ได้ทั้งหมดนะครับก็เดี๋ยวรอเรียนกันเนาะโอเคครับแล้วยังไงเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ